เราจะขยี้ตาหลังการรักษาสายตาได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ถ้าขยี้จะขยี้ยังไง แล้วก็ถ้าขยี้ไม่ได้ทำยังไงดีนะคะ ในการรักษาสายตาแต่ละวิธีเราคงจะมีความสามารถในการที่จะขยี้ตาได้ในบางวิธีเท่านั้น แต่บางวิธีเนี่ยก็อาจจะยังขยี้ไม่ได้แรกๆนะคะ วิธีที่ขยี้ไม่ได้แรกๆเลยนะคะ อันแรกเลยคือ PRK เพราะว่า PRK เนี่ยกว่าแผลจะปิดกว่าแผลจะหายเนี่ยถ้าเราขยี้เนี่ยก็จะทำให้แผลหายช้า และเกิดปัญหาในเวลาต่อมาคือแผลของ PRK ไม่ปิดสักทีนะคะรวมทั้งทำให้เราปวดด้วย เพราะฉะนั้นใน PRK ก็ห้ามขยี้จนกว่าเกิน 1 สัปดาห์ขึ้นไป ส่วนอันที่เป็นแฟลปมาค่ะ ในช่วงแรกๆ 7 วันแรกเนี่ยเลี่ยงการขยี้รุนแรงเสียก่อนนะคะ แต่อันที่พอจะขยี้ได้นะคะก็คือ ReLEx SMILE เพราะความที่ ReLEx SMILE นั้นมีแผลขนาดแค่ 2 มิลลิเมตรไม่ได้มีการทำ flap การที่เราขยี้นั้นไม่ได้มีการรบกวนอะไรต่อตาเลยนะคะ แต่คุณจะขยี้ตารุนแรงทำไมในเมื่อเราอ่อนโยนได้หมอเข้าใจนะคะบางทีเราคันมากจนเรารู้สึกว่าโอ้โหมันจะต้องทำแรงๆนะแต่การขยี้ตาอย่างรุนแรงนั้นน่ะไม่ได้ทำให้หายคันหรอกโดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้ เพราะว่าภูมิแพ้เนี่ยจะมีถุงของสารแพ้ที่เรียกว่าฮิสตามีนซึ่งถ้าเรายิ่งขยี้แรงก็จะยิ่งคัน กลายเป็นว่ายิ่งเกายิ่งมันยิ่งขยี้ยิ่งคันไม่ได้ช่วยเลย แต่สิ่งที่ช่วยได้นั้นคือการประคบเย็น เพราะการประคบเย็นจะทำให้ถุงที่ทำให้สารแพ้แตกออกมานั้นหดตัวและทำให้หายคันได้ นอกเหนือจากนั้นนะคะ การที่เราไม่ค่อยสบายตาทำให้เราอยากขยี้ตานั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆ เช่น ตาแห้งระคายเคืองจากแผลหรืออะไรก็ตาม หาต้นเหตุให้เจอ เราอาจจะทำความสะอาดรอบตาด้วยวิธีเช็ดตาอย่างที่เราเรียนรู้หลังการรักษาสายตา นอกเหนือจากนั้นก็หยอดน้ำตาเทียมช่วย การคลึงเบาๆลูบเบาๆ สามารถทำได้ในทุกวิธีนะคะ นี่ก็คือหลักการที่ว่าเราควรจะขยี้ตาหรือไม่ อย่างแรกเลยคือไม่ขยี้แรง ขยี้ได้ในวิธี ReLEx SMILE และการแก้ไขก็คือประคบเย็น หยอดน้ำตาเทียม หาสาเหตุ และเช็ดตาให้สะอาดทำให้ไม่มีสิ่งสกปรกรอบตานะคะ ลองทำกันดูค่ะ จะหายคันหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องขยี้ตาแรงนะคะ